เสียงกระซิบจากความมืดมิด ดาวหางฮัลเลย์ ตำนานแห่งผู้มาเยือนจากแดนไกล ในห้วงอวกาศอันเวิ้งว้างที่ปราศจากขอบเขต มีบางสิ่งบางอย่างที่เดินทางมาอย่างเงียบเชียบและโดดเดี่ยว มันไม่ใช่ดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่กับที่ แต่เป็นผู้เดินทางที่ร่อนเร่มาตามวงโคจรที่คาดเดาไม่ได้ นั่นคือ ดาวหาง วัตถุลึกลับที่ทิ้งหางยาวเหยียดราวกับผ้าคลุมโปร่งแสงไว้เบื้องหลัง สร้างความตื่นตะลึงและความหวาดหวั่นให้แก่มนุษย์มาแต่โบราณ มนุษย์ในอดีตต่างเฝ้ามองปรากฏการณ์นี้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม มันคืออะไรกันแน่ เป็นเพียงเศษเสี้ยวของหินและน้ำแข็งที่ลอยเคว้งคว้าง หรือเป็นลางบอกเหตุร้ายที่สวรรค์ส่งมา แต่ท่ามกลางดาวหางนับไม่ถ้วนที่เคยผ่านเข้ามาในสายตาของเรา มีเพียงดวงเดียวที่เปรียบเสมือนสะพานเชื่อมโยงอดีต ปัจจุบันและอนาคต นั่นคือ ดาวหางฮัลเลย์ ผู้มาเยือนที่กลับมาให้เราได้เห็นถึงสองครั้งในหนึ่งศตวรรษ นี้ไม่ใช่เรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่แห้งแล้ง แต่คือเรื่องเล่าของการเดินทางอันยาวนานของดาวหางฮัลเลย์ ที่บันทึกร่องรอยของมันไว้ในประวัติศาสตร์ และปลุกความฝันในการสำรวจจักรวาลในหัวใจของนักวิทยาศาสตร์ และผู้คนทั่วไป เราจะร่วมกันแกะรอยการเดินทางของมัน ตั้งแต่การก่อตัวในห้วงอวกาศอันไกลโพ้น การปรากฏตัวที่ถูกจารึกไว้ในตำนานโบราณ ไปจนถึงการเดินทางกลับมาในปี 2061 ที่เราทุกคนต่างตั้งตารอคอย ร่วมค้นหาว่าอะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของนักเดินทางผู้โดดเดี่ยวจากแดนไกลดวงนี้ กำเนิดนักเดินทางผู้โดดเดี่ยว ก่อนที่มันจะปรากฏตัวเป็นดวงดาวที่มีหางยาวระยิบระยับ ดาวหางฮัลเลย์เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ที่ล่องลอยอยู่ในส่วนที่หนาวเหน็บที่สุดของระบบสุริยะ นั่นคือเมฆออร์ตหรือแถบไคเปอร์ ซึ่งเป็นเหมือนเขตแดนสุดท้ายที่ห่างไกลจากแสงอาทิตย์ ที่นั่นมีวัตถุเยือกแข็งนับล้านล้านชิ้นล่องลอยอยู่รวมกัน เป็นเหมือนแหล่งเพาะพันธุ์ของเหล่าดาวหางทั้งหลาย เมื่อเวลาผ่านไป แรงดึงดูดจากดาวเคราะห์ที่ผ่านไปมา หรือจากดวงดาวที่อยู่ใกล้เคียง อาจจะรบกวนวงโคจรของเศษน้ำแข็งเหล่านี้ และผลักดันให้พวกมันออกจากการโคจรเดิม ทำให้เจ้าก้อนน้ำแข็งนี้เริ่มต้นการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ เข้าสู่ห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ เพื่อมุ่งหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ แก่นแท้ของดาวหางฮัลเลย์ หรือที่เรียกว่า นิวเคลียส คือก้อนน้ำแข็งสกปรกขนาดใหญ่ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 15 กิโลเมตร หรือเทียบเท่าความกว้างของเกาะภูเก็ต นิวเคลียสนี้ประกอบด้วยน้ำแข็ง ฝุ่น หิน และแก๊สแข็ง เช่น มีเทน และแอมโมเนีย เมื่อมันล่องลอยอยู่ในความมืดมิดและหนาวเย็น นิวเคลียสก็เป็นเพียงก้อนหินที่มองไม่เห็น แต่เมื่อมันเดินทางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ อุณหภูมิที่สูงขึ้นจะทำให้พื้นผิวของมันเริ่มระเหิดจากของแข็ง กลายเป็นแก๊สทันทีโดยไม่ผ่านสถานะของเหลว กระบวนการนี้เรียกว่า การระเหิด หรือ sublimation แก๊สที่ระเหิดออกมาจะฟุ้งกระจายอยู่รอบๆนิวเคลียส ก่อตัวเป็นม่านหมอกที่ส่องสว่าง หรือที่เรียกว่า โคม่า โคม่านี้อาจขยายใหญ่ได้ถึงหลายแสนกิโลเมตร และเมื่อแรงดันจากรังสีของดวงอาทิตย์ หรือ solar wind พัดผ่าน โคม่าจะถูกผลักออกไปเป็นหางที่ยาวเหยียดทิ้งไว้เบื้องหลัง หางของดาวหางมีสองชนิดหลัก คือหางฝุ่นที่มีลักษณะเป็นเส้นโค้ง และหางแก๊ส หรือหางไอออน ที่ส่องสว่างเป็นเส้นตรง และส่องสว่างเป็นสีฟ้า ซึ่งอาจมีความยาวได้ถึงหลายล้านกิโลเมตร การเดินทางอันโดดเดี่ยวของดาวหางฮัลเลย์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ด้วยร่างกายที่ประกอบด้วยน้ำแข็งและหิน และหางอันสวยงามที่กำลังจะปรากฏ มันจะมุ่งหน้าสู่ดวงอาทิตย์ ทิ้งความมืดมิดที่มันจากมาไว้เบื้องหลัง เพื่อเริ่มต้นเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ
ร่องรอยแห่งอดีต พยานผู้เห็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ก่อนที่นักวิทยาศาสตร์จะเข้าใจถึงวงโคจรของมัน ดาวหางฮัลเลย์ได้ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าอย่างไม่คาดคิด สร้างความตื่นตะลึงและทิ้งร่องรอยไว้ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมาอย่างยาวนาน ไม่ว่ามันจะโฉบมาในยุคของอารยธรรมโบราณ หรือในยุคกลาง ผู้คนต่างมองมันด้วยความรู้สึกที่ผสมผสานกัน ระหว่างความสงสัยและความหวาดกลัว ในสมัยโบราณ ดาวหางมักถูกตีความเป็นลางบอกเหตุสำคัญที่มาจากสวรรค์ เป็นได้ทั้งลางร้ายที่บ่งบอกถึงหายนะ โรคระบาด หรือสงคราม และเป็นได้ทั้งลางดีที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ชาวจีนในยุคราชวงศ์ฮั่นบันทึกการปรากฏตัวของดาวหางฮัลเลย์ไว้ในเอกสารโบราณอย่างละเอียด ในขณะที่ชาวบาบิโลนก็จารึกมันลงบนแผ่นจารึกดินเหนียว บ่งบอกว่าการมาเยือนของมันเป็นเรื่องสำคัญที่ควรค่าแก่การจดจำ แต่หนึ่งในบันทึกที่โด่งดังที่สุดและเห็นภาพชัดเจนที่สุด คือ พรมปักบาเยอร์ พรมปักผ้าใบขนาดยาวกว่า 70 เมตร ที่บอกเล่าเรื่องราวการรุกรานอังกฤษของวิลเลียมผู้พิชิตในปีคริสตศักราช 1066 ในภาพหนึ่งของพรมผืนนี้ มีการปักรูปดาวหางประหลาดที่ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งนักประวัติศาสตร์เชื่อว่ามันคือดาวหางฮัลเลย์ที่ปรากฏตัวพร้อมกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ครั้งนั้น มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงอำนาจครั้งใหญ่ และหลายคนในยุคนั้นเชื่อว่ามันคือลางบอกเหตุแห่งชัยชนะของวิลเลียม เมื่อถึงปีคริสตศักราช 1456 การปรากฏตัวของดาวหางฮัลเลย์ได้สร้างความหวาดหวั่นครั้งใหญ่ไปทั่วทั้งยุโรป ในขณะที่อาณาจักรออตโตมันกำลังขยายอำนาจ ชาวคริสเตียนในยุคนั้นต่างเชื่อว่ามันคือสัญลักษณ์ของภัยคุกคามที่พระเจ้าส่งมา หลายคนถึงกับมองว่ามันคือดาบของซาตาน และพระสันตะปาปาคาลิกตัสที่ 3 ได้สั่งให้สวดมนต์เพื่อขับไล่ดาวหางและชาวเติร์กไปพร้อมๆกัน ซึ่งแม้จะเป็นเรื่องที่ฟังดูไม่น่าเชื่อในปัจจุบัน แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพล และความน่าเกรงขามที่ดาวหางมีต่อจิตใจของผู้คนในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี ร่องรอยที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เหล่านี้ นับเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง เพราะมันแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ได้เฝ้ามองและพยายามทำความเข้าใจกับวัตถุจากอวกาศนี้มาอย่างยาวนาน แม้จะด้วยความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่ทุกยุคสมัยล้วนมีเรื่องราวที่ถูกเชื่อมโยงกับแสงสว่างจากดาวหางฮัลเลย์ และเรื่องราวเหล่านี้ได้กลายเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่า ก่อนที่นักดาราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่จะเข้ามาถอดรหัส และเปิดเผยความลับที่แท้จริงเบื้องหลังมัน เอ็ดมันด์ เฮลเล่ บุรุษผู้ถอดรหัสการเดินทาง เรื่องราวของดาวหางเฮลเล่ได้เดินทางเข้าสู่ยุคใหม่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 17 ซึ่งเป็นยุคที่วิทยาศาสตร์เริ่มเข้ามาแทนที่ความเชื่อปรัมปรา นักดาราศาสตร์เริ่มมองดาวหางในฐานะวัตถุทางฟิสิกส์ ไม่ใช่สัญญาณจากพระเจ้าอีกต่อไป และท่ามกลางเหล่านักคิดผู้ยิ่งใหญ่ในยุคนั้น มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอ็ดมันด์ แฮลเล่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์เกี่ยวกับดาวหางไปตลอดกาล แฮลเล่เป็นทั้งนักดาราศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ นักฟิสิกส์ และเพื่อนสนิทของเซอร์ไอแซค นิวตัน เขาได้นำเอาหลักการของกฎแรงโน้มถ่วงสากลของนิวตันมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลการโคจรของดาวหางต่างๆ ที่ถูกบันทึกไว้ในอดีต แฮลเล่ได้รวบรวมข้อมูลอย่างละเอียด และทำการคำนวณอย่างหนักหน่วง เพื่อหาคำตอบว่าการโคจรของดาวหางนั้นเป็นไปตามหลักการทางฟิสิกส์หรือไม่ ในขณะที่วิเคราะห์ข้อมูล เขาได้สังเกตเห็นความผิดปกติที่น่าทึ่ง แฮลเล่พบว่าดาวหางที่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในปีคริสตศักราช 1531 1607 และ 1682 มีวงโคจรที่คล้ายคลึงกันอย่างไม่น่าเชื่อ เขาใช้เวลานานในการตรวจสอบและคำนวณซ้ำแล้วซ้ำอีก และในที่สุดเขาก็สรุปได้อย่างมั่นใจว่า ดาวหางทั้งสามดวงนี้คือดาวหางดวงเดียวกัน แฮนเล่กล้าหาญพอที่จะประกาศคำทำนายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์ เขาทำนายว่าดาวหางดวงนี้จะกลับมาให้มนุษย์ได้เห็นอีกครั้งในปีคริสตศักราช 1758 ซึ่งเป็นเวลา 16 ปี หลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว คำทำนายนี้เป็นเหมือนการเดิมพันครั้งสำคัญ เพราะหากดาวหางไม่กลับมาตามที่เขาทำนายไว้ ชื่อเสียงของเขาและหลักการของนิวตันอาจจะถูกตั้งคำถาม แต่เมื่อถึงคืนคริสต์มาสปีคริสตศักราช 1758 ดาวหางที่รอคอยก็ได้ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าจริงๆ แม้แฮนเล่จะไม่มีโอกาสได้เห็นด้วยตาตัวเอง แต่การกลับมาของดาวหางตามคำทำนายของเขา ก็เป็นการพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่า ดาวหางไม่ได้ปรากฏขึ้นแบบสุ่ม แต่มันโคจรไปตามกฎแห่งฟิสิกส์ ดาวหางดวงนี้จึงถูกตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาว่า ดาวหางแฮนเล่ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มนุษย์ก็ได้เรียนรู้ที่จะเฝ้ารอการกลับมาของผู้มาเยือนจากอวกาศดวงนี้ ด้วยความรู้และความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง
การกลับมาจากแสงสว่างสู่ความรู้ หลังจากที่ดาวหางฮัลเลย์พิสูจน์ความถูกต้องของคำทำนายของเอ็ดมันด์ฮัลเลย์ไปแล้ว การกลับมาครั้งต่อไปของมันในปีคศ 1910 จึงไม่ได้สร้างความตื่นตระหนกเหมือนในอดีต แต่กลับสร้างความตื่นเต้นในหมู่ผู้คนทั่วโลก และในปีคศ 1986 ที่มันกลับมาอีกครั้ง การมาเยือนครั้งนี้ถือเป็นการพบกันครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ระหว่างมนุษย์กับดาวหางดวงนี้ เพราะเป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้เพียงแค่เฝ้ามองจากโลก แต่เราได้ส่งยานอวกาศออกไปต้อนรับผู้มาเยือนจากอวกาศอย่างใกล้ชิด นานาประเทศทั่วโลกได้ร่วมมือกันในภารกิจนี้ ภายใต้ชื่อโครงการกองทัพฮัลเลย์ซึ่งมีทั้งยานจากโซเวียต ญี่ปุ่น และองค์การอวกาศยุโรป ESA แต่ภารกิจที่โดดเด่นที่สุดคือยานอวกาศไกออโทขององค์การอวกาศยุโรป ยานลำนี้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษให้ทนทานต่อการปะทะกับอนุภาคขนาดเล็ก จากหางของดาวหางฮัลเลย์และมันก็ได้ปฏิบัติภารกิจอย่างกล้าหาญด้วยการพุ่งเข้าใกล้แก่นกลางของดาวหางฮัลเลย์มากที่สุดเท่าที่เคยมีมา เมื่อเข้าใกล้ในระยะประชิด ยานไปออโทสามารถเก็บข้อมูลและถ่ายภาพนิวเคลียสของดาวหางฮัลเลย์ได้อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน เราได้เห็นว่านิวเคลียสของมันไม่ใช่ก้อนกลมที่สวยงามเหมือนที่จินตนาการไว้ แต่มีรูปทรงที่ไม่สมมาตรคล้ายกับถั่วลิสง ความยาวประมาณ 15 กิโลเมตร พื้นผิวมีสีดำสนิท ซึ่งเป็นผลมาจากชั้นฝุ่นคาร์บอนที่ปกคลุมอยู่หนาแน่น และจากรอยแตกบนพื้นผิว มีไอน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สอื่น ๆ พุ่งออกมาเป็นลำแสงสว่างราวกับน้ำพุ ข้อมูลที่ได้จากภารกิจนี้ได้เปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับดาวหางไปอย่างสิ้นเชิง มันยืนยันว่าดาวหางคือก้อนน้ำแข็งสกปรกตามที่นักวิทยาศาสตร์เคยตั้งสมมติฐานไว้ และการระเหิดของแก๊สจากนิวเคลียสนี้เอง ที่ทำให้เกิดหมอกโคม่าและหางที่สว่างไสว ยานไกออโทไม่เพียงแต่ได้ภาพถ่ายที่น่าทึ่งเท่านั้น แต่ยังได้ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับองค์ประกอบทางเคมี สนามแม่เหล็ก และสภาพแวดล้อมโดยรอบของดาวหางฮัลเลย์อีกด้วย การกลับมาของดาวหางฮัลเลย์ในปี 1986 จึงไม่ใช่แค่การปรากฏตัวบนท้องฟ้า แต่เป็นการเปิดประตูบานใหม่สู่ความเข้าใจในระบบสุริยะของเราอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มันเป็นเครื่องยืนยันว่าเมื่อเทคโนโลยีและความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์มารวมกัน เราก็สามารถถอดรหัสความลับของผู้มาเยือนจากแดนไกลได้ และเตรียมพร้อมสำหรับการเฝ้ารอคอยการกลับมาในครั้งต่อไปด้วยความรู้ที่มากขึ้น และไม่ใช่เพียงความเชื่อเหมือนในอดีต การรอคอย นับถอยหลังสู่การกลับมาครั้งต่อไป ทุกๆการโคจรของดาวหางฮัลเลย์คือการเดินทางที่ยาวนานและโดดเดี่ยว มันใช้เวลาเฉลี่ยถึง 75-76 ปี ในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบ และการเดินทางนี้จะพามันออกไปไกลกว่าวงโคจรของดาวเนปจูน ซึ่งเป็นขอบเขตที่หนาวเหน็บและมืดมิดที่สุดของระบบสุริยะชั้นนอก ก่อนที่แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ จะดึงมันกลับเข้ามาอีกครั้ง เพื่อเริ่มต้นการแสดงแสงสีอันงดงามบนท้องฟ้าของเรา การเดินทางของดาวหางฮัลเลย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและวัฒนธรรมของมนุษยชาติไปแล้ว มันเหมือนกับนาฬิกาจักรวาลที่นับถอยหลังการมาเยือนของมัน ผู้คนต่างส่งต่อเรื่องราวและประสบการณ์การดูดาวหางฮัลเลย์จากรุ่นสู่รุ่น บางคนอาจได้เห็นมันตอนเด็ก และมีโอกาสที่จะได้เห็นมันอีกครั้งในวัยชรา เป็นเหมือนการทักทายกับเพื่อนเก่าจากอวกาศที่ห่างหายกันไปนาน จากการคำนวณวงโคจรที่แม่นยำขึ้นเรื่อยๆ นักดาราศาสตร์ได้กำหนดวันนัดหมายครั้งต่อไปไว้แล้ว นั่นคือ ปีคศ 2061 ในช่วงกลางปีนั้น ดาวหางฮัลเลย์จะโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์อีกครั้ง ทำให้มันส่องแสงสว่างและมองเห็นได้ง่ายขึ้นจากโลก ซึ่งในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้า มนุษย์จะได้เห็นมันอีกครั้ง พร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าเดิมมาก อาจจะมีกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ทรงพลังยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งภารกิจสำรวจที่ถูกส่งออกไปต้อนรับมันโดยเฉพาะ ดาวหางฮัลเลย์จึงมีความสำคัญมากกว่าแค่ก้อนน้ำแข็งและฝุ่นที่เดินทางมาตามวงโคจร มันคือสัญลักษณ์ของการเดินทางอันยาวนาน และความผูกพันที่มนุษย์มีต่อจักรวาล มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้เราเห็นว่า แม้เราจะอยู่บนโลกใบเล็กๆ แต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะอันกว้างใหญ่ การกลับมาของมันทุกครั้ง คือโอกาสให้เราได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกครั้ง เพื่อระลึกถึงอดีตที่มันเคยสร้างความหวาดหวั่น และเพื่อมองไปสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยความรู้และความเข้าใจ การรอคอยการกลับมาของดาวหางฮัลเลย์ในปี 2061 จึงไม่ใช่เพียงแค่การรอคอยปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ แต่เป็นการรอคอยตำนานบทใหม่ที่กำลังจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ และเป็นการย้ำเตือนว่าการสำรวจจักรวาลของเราจะไม่มีวันสิ้นสุด ตราบเท่าที่ยังมีดวงดาวและดาวหางให้เราค้นหาความลับของมันต่อไป บทสรุป ตำนานที่ไม่มีวันสิ้นสุด จากการเป็นเพียงเศษเสี้ยวของน้ำแข็งและฝุ่นในห้วงอวกาศอันหนาวเหน็บ สู่การเป็นตำนานที่ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ดาวหางฮัลเลย์ได้เดินทางผ่านกาลเวลาและจักรวาลมาอย่างยาวนานกว่า 1,000 ปี เรื่องราวของมันเริ่มต้นจากความเชื่อและความหวาดกลัวของอารยธรรมโบราณ ไปจนถึงการถูกถอดรหัสด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ โดยบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ชื่อว่า เอ็ดมันด์ ฮัลเลย์ เราได้เห็นว่าการปรากฏตัวของดาวดวงนี้ไม่เคยซ้ำรอย มันเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งลางร้ายและชัยชนะในอดีต และเป็นสัญลักษณ์ของความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และการค้นพบในยุคสมัยใหม่ และในที่สุดมันก็ได้กลายเป็นสะพานเชื่อมโยงความเข้าใจของมนุษย์ จากยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่ง ดาวหางฮัลเลย์จึงเป็นมากกว่าแค่ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นทุกๆ 75 ปี แต่มันคือผู้เดินทางผู้บอกเล่าเรื่องราว ที่พาเราย้อนกลับไปในอดีตอันไกลโพ้น เพื่อทำความเข้าใจว่าบรรพบุรุษของเรามองจักรวาลอย่างไร และนำเราไปสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ใหม่ๆ มันคือสัญลักษณ์แห่งการสำรวจและความอยากรู้อยากเห็นที่ไร้ขอบเขต ที่ผลักดันให้มนุษย์ก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง เพื่อไขความลับของจักรวาล การโคจรของมันยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกๆวินาที มันกำลังมุ่งหน้าออกห่างจากดวงอาทิตย์ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางกลับมาอีกครั้ง ในปี 2061 ซึ่งถึงแม้จะเป็นเวลานาน แต่ก็ไม่ใช่การจากลาอย่างถาวร เพราะมันจะเป็นการกลับมาเพื่อบอกเล่าตำนานบทใหม่ให้แก่คนรุ่นต่อไป และเป็นเครื่องเตือนใจว่าการผจญภัยในจักรวาลของเราจะไม่มีวันสิ้นสุด ตราบเท่าที่เรายังคงมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อค้นหาแสงสว่างจากดวงดาวนั้นอยู่เสมอ